เคยได้ยินคนบอกว่าไปทะเลไม่หนีร้อนก็หนีรัก ทุกคนว่ามันจริงไหมคะ ถ้านับดูแล้วนี่น่าจะเป็นการมาที่นี่ครั้งที่ห้าของเรา ครั้งแรกอาจจะหนีรัก ครั้งที่สองอาจจะหนีร้อน แต่พอมันมีครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ก็รู้แล้วว่าจริงๆ การที่เรามาที่นี่เราไม่ได้หนีอะไรเลย แต่ที่เรามาเพราะเราหลงรักเสน่ห์ของเกาะสวรรค์แห่งนี้มากกว่า การมาเกาะช้างครั้งนี้แตกต่างไปจากทุกๆครั้ง เพราะหลังจากสถานการณ์โควิดทำให้ชาวต่างชาติซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหลักหายไป ที่นี่เงียบสงบลงผิดหูผิดตา จนเกาะช้างแทบจะกลายเป็นเกาะร้างไปเลย ถึงอย่างนั้นความสวยงามของเกาะแห่งนี้ก็ไม่ได้ลดลง ในทางกลับกัน พอคนน้อยลง เราก็ได้เห็นธรรมชาติมากขึ้น สิ่งต่างๆรอบๆตัวถูกประดิษฐ์น้อยลง และปล่อยให้มันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นมากขึ้น ชายหาดไม่ได้สะอาดจนเหมือนกับภาพวาด มีเศษไม้บ้าง มีเปลือกหอยบ้าง มีลูกมะพร้าววางสเปะสปะบ้าง ทะเลดูเป็นทะเล ไม่ใช่ที่เล่นกีฬาทางน้ำของนักท่องเที่ยว ทุกๆอย่างดูจริงใจ เพราะจริงๆแล้วธรรมชาติไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่ธรรมชาติคือศิลปะ อีกหนึ่งข้อดีของการที่มาเที่ยวรอบนี้ คือเราได้นั่งกินอาหารในร้านอาหารที่เราอยากกิน แต่ไม่มีโอกาสได้กินถ้ามาในช่วงปกติ เพราะคนจะเยอะมาก แถมเรายังได้นั่งในโต๊ะที่วิวดีที่สุด และสั่งอาหารได้ทุกอย่างในเมนู โดยไม่ต้องพบกับการตอบกลับที่ว่าหมดค่ะ มากไปกว่านั้น เรายังสามารถจองโรงแรมสวยๆ ห้องหรูๆ ได้ในราคาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะเดวา เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่เรากล้าพูดได้เลยว่าถูกใจเรามากๆ ทุกๆอย่างคือดีไปหมด ห้องที่เราพักคือวิลล่า มีอ่างอาบน้ำอ่างใหญ่ ตกแต่งได้มีเสน่ห์มากๆ ทุกๆมุมของห้อง ไม่สิ ต้องบอกว่าทุกๆมุมของโรงแรม ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน และให้ความเป็นส่วนตัวมาก หลังจากชื่นชมกับที่พักคืนนี้เสร็จ เราก็นึกอะไรได้อย่างหนึ่ง เราเปิด Google Map ดู เราก็เห็นว่าเส้นทางบนเกาะเกาะนี้ไม่ได้บรรจบกัน เราก็เลยคิดว่าอยากลองขับรถไปดูซิว่าสุดเส้นทางบนเกาะนี้มีอะไร และเนื่องจากทุกครั้งที่เรามาเกาะช้าง เราจะใช้เวลาอยู่ที่เกาะช้างฝั่งขวา วันนี้เราก็เลยอยากจะไปดูเกาะช้างฝั่งซ้ายดูบ้าง เรานั่งรถไปเรื่อยๆ ผ่านท่าเรือที่เราข้ามมาจากฝั่งตราด ออกมาได้ไม่นาน ฝนก็เริ่มตกลงมาเบาๆ ฝั่งนี้ของเกาะเงียบและสงบกว่าอีกฝั่งมาก ไม่มีร้านเหล้าหรือโรงแรมใหญ่ๆ มีแต่ร้านอาหารและบังกะโลเล็กๆ เราขับเลาะถนนเรียบหาดไปเรื่อยๆ จะว่าไปทะเลฝั่งนี้สวยกว่าฝั่งโน้นอีกซะด้วยซ้ำ อีกหนึ่งสิ่งที่เราสะดุดตาคือซากเรือประมงที่จมอยู่ในทะเล สามสี่ ลำ หลังจากหาข้อมูลและด้อมๆมองๆอยู่สักพัก ก็พบว่าที่นี่น่าจะเป็นอู่ซ่อมเรือ จึงมีเรือประมงพังที่ไม่ได้ใช้แล้วถูกทิ้งไว้แบบนั้นมากมาย เห็นแล้วก็เสียดาย แต่อย่างว่าทุกๆอย่างมีเวลาของมัน เราขับรถมาเรื่อยๆ จนพระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้ว ก็เลยลองเปิดแมปดูอีกครั้ง พบว่าจริงๆเราขับรถอ้อมเกาะจนมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว กลั้นใจขับต่อไปอีกนิด ก็เจอป้าย แล้วทางก็ตัน จริงๆเหมือนมันจะเดินเข้าไปได้อีกหน่อยนะ แต่ฝนร่มตก เราก็ค่ำมากแล้ว เราก็เลยตัดสินใจว่ากลับดีกว่า แต่ถ้าถามเรานะ ว่าเราเสียเวลาหรือว่าเสียดายไหม ที่ขับรถมาตั้งไกล แต่ไม่เจออะไรเลย คำตอบของเรา คือไม่เลย และเกาะเกาะนี้ก็ทำให้เราประทับใจได้อีกครั้ง แล้วพบกันใหม่นะ เกาะช้างที่ไม่เคยห่างรัก ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลาและทีมงานด้วยนะคะ